เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะ Ananmoney นะครับผมสำหรับ Fashion Show TwinPlanet เร็วนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมคุณสามารถที่จะไปร่วมนะครับผมในการที่จะโหวตนะครับผมได้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าสามารถโหวตได้ผมกำลังขอล็อกอินไปดูแป๊บนึงนะฮะ แต่นะอีเมลของอะไรวะนี่ จำอีเมลตัวเองไม่ได้ ชีวิตก็จะแบบบอบบางอย่างนี้นะครับผมความทรงจำของคนเรานะครับ สำหรับใครที่ส่งผลงานไปแล้วนะครับผมคุณสามารถที่จะไปร่วมโหวตได้ในอีเวนต์นะครับเดี๋ยวนะขอดูแป๊บนะฮะ โอเคคุณสามารถจอยได้ในส่วนของ One Time Metaverse ร่วมออกแบบแฟชั่น ไปจอย เดี๋ยวนะ มันต้องโหวตใช่ไหม มันต้องโหวตใช่ไหมแล้วตัวโหวตอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะหาก่อนขอหาแป๊บนะฮะ อยู่แถวๆนี้แหละผมว่าอยู่แถวๆนี้แหละ เข้าไปก่อน เราเป็นข่าวค่อนข้างเร็วนะครับผม เร็วสุดๆ คุณสามารถไปโหวต ผลงานที่คุณชอบได้นะครับผมซึ่งผลงานที่คุณชอบเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับผมเป็น Popular Vote นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี อะไรอีกมากมายอยู่พอสมควรเลยนะครับผม ต้องบอกว่างานเยอะมากครับ สุดท้ายนะครับผมที่23 กันยานะครับผมซึ่ง คนที่สามารถที่จะเข้าร่วมนะครับผมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็เป็นโอกาสทุกท่านนะครับผมที่ได้รับไปนะครับแล้วผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมที่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับผมในส่วนของงานบางอย่างนะครับผมที่คุณสามารถที่จะเป็นโอกาสของคุณได้นะครับผมคิดว่าโอกาสของคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่านะครับผมแล้วผมก็เชื่อว่า ทุกๆท่านนะครับผมก็ยังมีโอกาสเสมอนะครับผมเพราะว่าในหลายๆโครงการนะครับคุณสามารถที่เข้าถึงมันได้เลยนะครับอันนี้ก็ดีอย่างนะบอกไว้ก่อนนะครับ ชิปเป่งแล้วผมลืมเข้าไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน รอแป๊บนะครับผม คือลืมแบบลืมใหญ่โตแล้วตอนนี้ Workshop ฮะแนะนำโปรแกรมทันไหมเนี่ย เดี๋ยวจบไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทันหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนไม่เป็นไร อ๋อ อ่าฮะเมื่อเข้าถึงนะครับผม เดี๋ยวนะ ต้องโหวตข้างในเหรอ อืม อ่าฮะ นี่นะครับผมซึ่งจะมาในไม่ช้านี่นะ เดี๋ยวประเด็นคือต้องโหวตตรงไหนปะ อ๋อนี่โหวตตรงนี้ นี่นะครับผมสามารถเงื่อนไขในการโหวตนะสามารถโหวตได้1โหวตต่อ1ผลงานนะครับถ้าโหวตนั้นเรียบร้อยแล้วจะไม่สามารถโหวตได้อีกนะครับผม ก็สามารถไปโหวตได้นะซึ่งมีหลากหลายอันนะครับผม มีคนส่งผลงานมาเยอะอยู่กันนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนก็เป็นผลงานที่สวยนะ สำหรับใครนะครับผมที่ รู้สึกอยากจะไปร่วมโหวตนะครับผมแล้วก็คิดว่าผลงานไหนถูกตาต้องใจนะครับผมสามารถกดโหวตกันได้นะครับผมแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ เห็นผลงานนั้นๆนะครับผมที่เป็น popular vote ในดวงใจของคุณนะครับผม ชอบอันนี้ว่ะ เฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะมีรายละเอียดด้วยแต่มันดูบิดเบี้ยวไปนิดนึงนะเนี่ยไม่เป็นไร แรงบันดาลใจ colorful winter inspiration อ๋อมีกดลิงก์ออกมาต่างหากด้วยเว้ยไม่เป็นไรผมกดโหวตก่อน ผมโหวตสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมเราโหวตได้ครั้งเดียวนะครับก็ยังไงก็ตามสำหรับใครที่เข้ามาก็สามารถมาเดินดูได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู Fashion Week นะครับผมของตัว Winter Planet นะครับผมในวันที่ 23 กันยายนกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ